สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ FoodTravel.tv นะคะ วันนี้เราจะเอาใจคนที่รักเบเกอรี่โดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าเราจะมาทำพายสับปะรดกันค่ะ ไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ ว่าต้องเตรียมอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมนะคะจะมีแป้งพายร่วนนะคะ อันนี้เป็นแป้งพายที่เราทำไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะต้องแรปไว้แบบนี้ด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้อากาศโดนตัวแป้งนะคะไม่งั้นแป้งจะแข็ง คุณผู้ชมก็สามารถไปเปิดดูสูตรได้นะคะ ที่เว็บไซต์นะคะ ต่อมาเป็นแป้งสาลีค่ะ สับปะรดนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ วิปปิ้งครีม ไข่ไก่นะคะ อันนี้ตีให้เรียบร้อยเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาทาหน้าพายก่อนจะเข้าอบนะคะ ตามด้วยเนยจืดค่ะ หั่นเต๋า แป้งพายนะคะ ที่เราทำเสร็จไว้แล้ว ต่อด้วยเกลือค่ะ แป้งข้าวโพดและน้ำตาลทรายค่ะ ง่ายๆนะคะ อย่างแรกก็คือใส่สับปะรดลงในหม้อนะคะ ทีนี้ก็ตามด้วยวิปปิ้งครีมนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เนยนะคะ เกลือค่ะ ทีนี้ก็รอให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะในการเคี่ยว ไม่งั้นเนี่ยส่วนผสมของนมกับสับปะรดจะไหม้ก่อนนะคะ ทิ้งไว้แบบนี้สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมจะงวดลงนะคะ รวมถึงสับปะรดเนี่ยเขาก็จะเริ่มนิ่มลงนะคะ อย่าลืมนะคะว่าจะต้องใช้ไฟอ่อน เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนึงนะคะว่าสับปะรดที่ทำเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะวิปปิ้งครีมก็เริ่มที่จะงวดแล้วนะคะ รวมถึงสับปะรดเริ่มที่จะนิ่มแล้วที่เราจะใส่แป้งข้าวโพดที่ละลายน้ำแล้วนะคะ ลงไป อย่าลืมนะคะว่าจะต้องคนเสมอนะคะ ถ้ามีส่วนผสมที่เป็นแป้งแบบนี้นะคะ พอให้ข้นแบบนี้ก็ปิดไฟนะคะ จากนี้พักตัวไส้ให้เย็นก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาตักใส่ถ้วยพายค่ะ หลังจากที่เราพักไส้สับปะรดให้เย็นแล้วนะคะ เราก็จะต้องนำไส้นะคะ มาตักใส่ถ้วยพายแบบนี้นะคะ พยายามตักเฉพาะส่วนที่เป็นสับปะรดนะคะ เพราะว่าส่วนที่เป็นน้ำเนี่ย จะทำให้ตัวพายเนี่ยจะเละนะคะ ถ้าเกิดเวลานำเข้าไปอบนะคะ นอกจากนี้เนี่ยตัวสับปะรดเนี่ยเวลาเข้าอบแล้วนะเขาจะคายน้ำออกมาอีกนะคะ ตักไส้พายพักไว้ทั้งหมด3ถ้วยนะคะที่เราจะทำในวันนี้ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องทำในส่วนของแป้งดิบตัวนี้นะคะ เพื่อจะต้องมาสานปิดหน้าพายนะคะ ก่อนที่จะทำในตัวแป้งจะต้องโรยนวลทุกครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งติดนะคะ ก้อนแป้งนะคะ จะต้องนำมาคลึง โรยนวลด้านบนเช่นเดียวกันนะคะ อุปกรณ์สำคัญก็คือไม้นวดแป้งนั่นเองค่ะ คลึงแป้งออกไปแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็ต้องใช้ที่ตัดแป้งนะคะ ตัดครึ่งค่ะ นำพายนะคะที่เราจะต้องปิดด้านหน้าวางแบบนี้ นี่ก็ตัดเศษแป้งออกด้วยนะคะ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมเป็นชิ้นยาวนะคะ ประมาณหนาประมาณ1เซนติเมตรนะคะ ตัดแบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็ จะนำแป้งที่ ตัดไว้แล้วนี่นะคะ มาสานบนด้านหน้าพายค่ะ ไขว้แบบนี้นะคะ สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเคยทำงานฝีมือในการสานต่างๆ น่าจะทำได้นะคะ หรือถ้า ทำไม่เป็นก็ ค่อยๆดูไปนะคะ ทีละสเต็ปนะคะ เราจะค่อยๆทำให้ดู เสร็จแล้วเราก็จะดึงเส้นนี้ออก นำเส้นนี้มาไขว้อีกนะคะ สลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ พอได้แบบนี้แล้วคุณผู้ชมก็จะต้อง ตัดเศษแป้งนะคะ ใช้นิ้วนะคะ ให้แป้งติดกันกับตัวแป้งพาย จนครบทุกด้านนะคะ สำหรับเศษแป้งพวกนี้นะคะ คุณผู้ชมก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ เพราะว่าเราสามารถนำมาคลึงทำเป็นตัวแป้งที่จะสานปิดหน้าแบบนี้ได้อีกนะคะ ในกรณีที่แป้งไม่พอนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะนำเข้าเตาอบนะคะ เราก็จะต้อง ทาหน้านะคะ แป้งพายด้วยไข่ไก่นะคะ เวลาที่อบออกมาแล้วเนี่ยสีก็จะได้สวยนะคะ จะเป็นสีเหลืองทองทีเดียว พอได้ลักษณะแบบนี้ก็คือพร้อมที่จะอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ให้ครบทุกชิ้นนะคะ แล้วค่อยนำเข้าเตาอบพร้อมกันค่ะ นี่นะคะก็คือพายที่เราสานด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะต้องนำเข้าเตาอบนะคะ ที่อุณหภูมิ 200 องศานะคะ อย่าลืมนะคะว่าจะอบขนมทุกครั้งต้องวอร์มเตาก่อนนะคะ ทีนี้เราวอร์มเตาไว้แล้ว 15 นาทีนำเข้าเตาอบกันเลยค่ะ ตอนนี้ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ได้เวลาที่พายสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีเหลืองทองน่ารับประทานมากๆเลยนะคะสำหรับเมนูพายสับปะรดนะคะ อย่าลืมนะคะ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำอาหารนะคะ ไปพูดคุยที่เว็บบอร์ดของ FoodTravel.tv นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ